ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าสมองล้า โฟกัสไม่ต่อเนื่อง คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักดนตรีลับที่คนโฟกัสเก่งใช้จริง เพื่อพาสมองเข้าสู่โหมดอัจฉริยะ อ่านได้เร็วขึ้น คิดได้ลึกขึ้น และทำงานไหลลื่นแบบไม่สะดุด คุณจะเข้าใจว่าทำไมแค่เลือกเสียงให้ถูก สมองก็เปลี่ยนจังหวะการทำงานทันที เพิ่มพลังสมาธิ ความคม และประสิทธิภาพได้ยาวทั้งวัน ถ้าคุณอยากทำงานได้น้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้น คลิปนี้คือกุญแจที่คุณควรเปิดฟังตั้งแต่วินาทีนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคิดใหญ่ ช่องแห่งบทความซึ่งสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแหล่งรวมพอดแคสต์ดีๆ ที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์นะครับ เพลงคลาสสิกที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการคิด ไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่เคล็ดลับลัด และไม่ใช่เสียงดนตรีศักดิ์สิทธิ์ที่ฟังแล้วจะฉลาดขึ้นทันที แต่มันคือสภาพแวดล้อมทางเสียงที่ทำให้สมองทำงานได้ใกล้เคียงศักยภาพจริงของมันมากขึ้น ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงแจ้งเตือน คำพูด เสียงโฆษณา และข้อมูลที่แย่งความสนใจทุกวินาที เพลงคลาสสิกคือพื้นที่เงียบสงบที่มีโครงสร้าง เป็นความเงียบที่ไม่ว่างเปล่า แต่มีจังหวะ มีรูปแบบ และมีทิศทาง เหตุผลที่เพลงคลาสสิกส่งผลต่อการคิด ไม่ใช่เพราะมันฟังดูหรูหรือฉลาด แต่เพราะมันไม่รบกวนศูนย์ภาษาในสมอง สมองมนุษย์มีข้อจำกัดในการประมวลผลคำ เมื่อคุณพยายามคิด วิเคราะห์ หรือคำนวณ หากมีเสียงร้องหรือถ้อยคำแทรกเข้ามา สมองต้องแบ่งพลังงานไปแปลภาษาโดยอัตโนมัติ แม้คุณจะไม่ตั้งใจฟังก็ตาม เพลงคลาสสิกที่ไม่มีเนื้อร้อง จึงปล่อยให้สมองส่วนคิดเชิงเหตุผลทำงานได้เต็มที่ โดยไม่ต้องต่อสู้กับเสียงรบกวนทางความหมาย แต่ข้อดีนี้เองก็มีข้อเสีย หากใช้ไม่เป็น เพลงคลาสสิกไม่ใช่ยาวิเศษสำหรับทุกคน บางคนเปิดเพลงโดยไม่เลือกจังหวะ ไม่เลือกอารมณ์ ไม่เลือกช่วงเวลา สุดท้ายกลับง่วง ซึม หรือคิดช้าลง เพราะดนตรีบางประเภทเหมาะกับการพักผ่อน ไม่ใช่การคิดเชิงลึก ดนตรีที่ช้าเกินไปอาจทำให้ระดับการตื่นตัวของสมองลดลง ขณะที่ดนตรีที่ซับซ้อนเกินไปอาจแย่งความสนใจไปโดยไม่รู้ตัว ความสำคัญของเพลงคลาสสิกต่อการคิดไม่ได้อยู่ที่ตัวเพลง แต่อยู่ที่การสร้างเงื่อนไขให้สมองเข้าสู่โหมดที่เหมาะสม ในยุคที่ความสามารถในการโฟกัสกลายเป็นทรัพยากรที่หายาก คนที่คิดได้ดีไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่คือคนที่รักษาความนิ่งของสมองได้นานกว่า เพลงคลาสสิกจึงทำหน้าที่เหมือนกำแพงกันเสียงรบกวน เป็นฉากหลังที่ช่วยให้สมองไม่ต้องต่อสู้กับสิ่งรอบตัวตลอดเวลา ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่ในห้องหนึ่ง ตรงหน้าคุณคือประตูสองบาน บานหนึ่งคือทางเลือกเดิม ใช้ชีวิตแบบเดิม เปิดโทรศัพท์ทุกเช้า รับข้อมูลกระจัดกระจาย ฟังเสียงรอบตัวที่ไม่เคยเลือก อีกบานหนึ่งคือทางเลือกเล็กมาก แค่เปิดเพลงคลาสสิกเบาๆ ระหว่างทำงาน คุณไม่รู้ว่าบานไหนจะพาคุณไปที่ไหน ไม่มีป้ายบอกผลลัพธ์ ไม่มีใครบอกว่าบานไหนถูกต้อง แต่คุณต้องเลือก ถ้าคุณเลือกบานแรก ชีวิตอาจไม่พัง แต่จะเต็มไปด้วยความล้า สมองจะชินกับการคิดแบบขาดตอน คุณอาจทำงานได้แต่ไม่ลึก ไม่คม และไม่ต่อเนื่อง เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ความสามารถในการคิดเชิงซับซ้อนจะค่อยๆ ถดถอยโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะสมองถูกฝึกให้ตอบสนองเร็ว แต่ไม่ถูกฝึกให้คิดลึก แต่ถ้าคุณเลือกบานที่สองการเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นทันที ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีผลลัพธ์ในสัปดาห์แรก สิ่งเดียวที่เปลี่ยนคือบรรยากาศในการคิด สมองเริ่มเชื่อมโยงความคิดได้นานขึ้น คุณเริ่มจดจ่อกับปัญหาได้นานขึ้น วันหนึ่งคุณอาจแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น อีกวันหนึ่งคุณอาจมองเห็นทางเลือกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และในระยะยาว ความได้เปรียบนี้จะสะสมอย่างเงียบๆ นี่คือเหตุและผลที่คนมักมองข้าม การกระทำเล็กน้อยในวันนี้ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตในทันที แต่มันเปลี่ยนทิศทางของความคิด และทิศทางของความคิดคือสิ่งที่กำหนดชีวิตในระยะยาว ถ้าคุณละเลยสภาพแวดล้อมของสมอง ปล่อยให้มันจมอยู่กับเสียงรบกวน คุณอาจไม่ล้มเหลว แต่คุณจะไม่เฉียบคม และในโลกที่การแข่งขันวัดกันที่คุณภาพความคิด ความเฉียบคมคือความมั่งคั่งรูปแบบหนึ่ง เพลงคลาสสิกยังส่งผลต่อการตัดสินใจ เมื่อสมองอยู่ในสภาวะนิ่ง มันมีพื้นที่พอจะคิดถึงผลระยะยาว ไม่ใช่แค่ผลระยะสั้น คุณจะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงระหว่างการเลือกวันนี้ กับผลในอีกหลายปีข้างหน้า และนั่นคือจุดที่ความสำเร็จและความมั่งคั่งเริ่มต้น ไม่ใช่จากเงินก้อนแรก แต่จากคุณภาพการตัดสินใจซ้ำๆ ในชีวิตประจำวัน ผลกระทบอาจดูเล็กน้อย แค่ทำงานได้นานขึ้น แก้ปัญหาได้เป็นระบบขึ้น หรือเครียดน้อยลง แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเล็กเหล่านี้จะสะสมเป็นความแตกต่างขนาดใหญ่ คนที่คิดได้ดีขึ้นจะสื่อสารได้ดีขึ้น วางแผนได้แม่นยำขึ้น และหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่คนอื่นมองไม่เห็น ความร่ำรวยจึงไม่ได้เกิดจากดนตรีโดยตรง แต่มาจากคุณภาพความคิดที่ดนตรีช่วยสนับสนุน ลองนึกภาพซีนสุดท้าย คุณยังอยู่ในห้องเดิม ประตูสองบานยังอยู่ตรงหน้า แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าการเลือกไม่ได้เกี่ยวกับความยิ่งใหญ่หรือความหวือหวา บางครั้งมันคือการเลือกความนิ่งเหนือความวุ่นวาย เลือกสร้างเงื่อนไขให้สมองทำงานได้ดีที่สุด แม้จะไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชม แต่คุณรู้ว่าคุณกำลังลงทุนกับสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต นั่นคือความสามารถในการคิดอย่างชัดเจน เพลงคลาสสิกจึงไม่ใช่แค่เสียงดนตรี แต่เป็นการตัดสินใจเล็กๆ ที่อาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทั้งเส้น โดยที่คุณไม่รู้ตัวตั้งแต่วันแรก แต่วันหนึ่งคุณจะหันกลับมา และรู้ว่าการเลือกเล็กๆ ครั้งนั้น คือจุดเริ่มต้นของความแตกต่างทั้งหมด Binaural Beats คือปรากฏการณ์ทางเสียงที่ดูเผินๆ เหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แค่เสียงสองข้างที่ต่างความถี่กันเล็กน้อย แต่เมื่อมันผ่านเข้ามาในสมอง มันกลับก่อให้เกิดสิ่งที่ลึกกว่านั้นมาก มันไม่ใช่เสียงที่คุณได้ยินโดยตรงจากลำโพง แต่มันคือเสียงที่สมองของคุณสร้างขึ้นเองจากความต่างนั่นเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดทั้งหมด เพราะทันทีที่คุณเข้าใจว่าสมองไม่ได้เป็นแค่ผู้รับ แต่เป็นผู้สร้าง คุณจะเริ่มเห็นว่าชีวิตก็ทำงานในลักษณะเดียวกัน เมื่อคุณฟังเสียงความถี่หนึ่งที่หูซ้าย และอีกความถี่หนึ่งที่หูขวา สมองจะพยายามประมวลผลความแตกต่างนั้น และสร้างจังหวะที่ 3 ขึ้นมา เป็นจังหวะที่ไม่มีอยู่จริงในโลกภายนอก แต่เกิดขึ้นจริงในโลกภายในของคุณ สิ่งนี้สะท้อนชีวิตมนุษย์อย่างชัดเจน เพราะสิ่งที่เปลี่ยนคุณได้มากที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า แต่คือสิ่งที่สมองของคุณตีความจากสิ่งเหล่านั้นต่างหาก กระบวนการของ Binaural Beats เริ่มจาก Input อย่างเรียบง่าย Input คือเสียงสองความถี่ที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อย ไม่มีเวทมนต์ ไม่มีพลังลึกลับ เป็นเพียงคลื่นเสียงธรรมดา แต่เมื่อ Input นี้เข้าสู่กระบวนการของสมอง สมองจะเชื่อมโยง สังเคราะห์ และสร้างรูปแบบคลื่นใหม่ ซึ่งส่งผลต่อคลื่นสมองของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นที่เกี่ยวข้องกับสมาธิ การผ่อนคลาย การจดจ่อ หรือการพักผ่อนลึก และสุดท้าย output ที่เกิดขึ้นคือสภาวะภายในที่เปลี่ยนไป คุณอาจรู้สึกนิ่งขึ้น ชัดขึ้น หรือสงบขึ้นโดยที่ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครสั่ง นี่คือผลลัพธ์ที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้น ไม่ใช่เกิดขึ้นทันที ข้อดีของ Binaural Beats คือมันแสดงให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมว่า การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนมักเริ่มจากสิ่งเล็กมาก มันไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นคนใหม่ในคืนเดียว แต่มันค่อยๆ ปรับจังหวะภายใน ให้สมองคุ้นชินกับสภาวะที่ดีต่อการทำงาน การคิด และการตัดสินใจ เมื่อสมองนิ่งขึ้น การตัดสินใจผิดพลาดก็ลดลง เมื่อสมาธิดีขึ้น งานที่เคยใช้เวลานานก็สั้นลง และเมื่อคุณทำสิ่งเดิมได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประสิทธิภาพในชีวิตก็เพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องฝืน แต่ Binaural Beats ก็มีข้อจำกัด มันไม่ใช่ยาวิเศษ มันไม่สามารถแทนการลงมือทำ ไม่สามารถแทนวินัย และไม่สามารถแทนความรับผิดชอบต่อชีวิตได้ หากคุณคาดหวังว่าการเปิดเสียงจะทำให้คุณสำเร็จโดยไม่ต้องทำอะไรเลย นั่นคือความเข้าใจผิดที่อันตราย เพราะแท้จริงแล้ว Binaural Beats เป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่ตัวแทนของความพยายาม ความสำคัญของมันจึงไม่ได้อยู่ที่ตัวเสียง แต่อยู่ที่บทเรียนที่มันสอน มันสอนว่าการเปลี่ยนแปลงต้องผ่านกระบวนการ ต้องให้เวลา และต้องทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เริ่มจากจุดเล็กๆ ฝังอยู่ใต้ดิน ไม่มีใครเห็น แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันงอกขึ้นมาเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง คนที่ใช้ Binaural Beats อย่างเข้าใจ จะไม่ถามว่ามันได้ผลไหมใน 3 วัน แต่จะสังเกตว่าผ่านไป 3 เดือน ตัวเองคิดชัดขึ้นไหม ทำงานนิ่งขึ้นไหม และตัดสินใจดีขึ้นไหม ในแง่ของความสำเร็จและความมั่งคั่ง ผลลัพธ์ไม่ได้มาจากเสียงโดยตรง แต่มาจากผลต่อพฤติกรรม เมื่อสมองอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม คุณจะเรียนรู้ได้เร็วขึ้น คุณจะทนต่อความยากได้นานขึ้น และคุณจะไม่หลุดโฟกัสได้ง่าย นี่คือปัจจัยที่แยกคนที่ทำได้จริงออกจากคนที่รู้อย่างเดียว แต่ไม่เคยไปถึงไหน ความร่ำรวยในโลกจริงไม่ได้เกิดจากไอเดียเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความสามารถในการทำซ้ำสิ่งที่ถูกต้องได้ทุกวัน ลองนึกภาพตัวเองอยู่ในสถานการณ์หนึ่ง คุณต้องตัดสินใจเลือกทางแต่ข้อมูลยังไม่ครบ คุณไม่รู้ผลลัพธ์ล่วงหน้า หากสมองคุณวุ่นวาย เต็มไปด้วยความกลัว เสียงรบกวนและความคิดลบ คุณมีแนวโน้มจะเลือกจากอารมณ์ แต่หากสมองคุณนิ่ง จังหวะภายในมั่นคง คุณจะฟังตัวเองได้ชัดขึ้น และมองเห็นทางเลือกมากขึ้น เสียงคลื่นเล็ก ๆ ที่คุณฟังในวันนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นในวันสำคัญวันหนึ่งของชีวิต Binaural Beats ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณทันที แต่มันเปลี่ยนสภาพแวดล้อมภายในที่ชีวิตคุณต้องทำงานอยู่ทุกวัน และเมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยน ผลลัพธ์ก็เปลี่ยนตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนการปรับเข็มทิศทีละองศา วันนี้คุณอาจยังไม่เห็นความต่าง แต่เมื่อเดินไปไกลพอ คุณจะรู้ว่าทางที่คุณไปนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทั้งหมดนี้เริ่มจากอินพุตเล็ก ๆ ที่คุณเลือกใส่ให้สมองของตัวเองในวันนี้ โทนเสียงธรรมชาติที่ช่วยให้สมองผ่อนคลายแต่ยังคงโฟกัส คือเสียงที่ไม่เร่งเร้า ไม่รุกรานความคิด แต่ค่อยๆ โอบสมองไว้เหมือนอากาศยามเช้าที่ไม่ต้องออกแรงหายใจ เสียงฝนตกเบาๆ ใบไม้ไหวตามลม เสียงคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งอย่างสม่ำเสมอ หรือเสียงลำธารที่ไหลต่อเนื่องไม่ขาดตอน เสียงเหล่านี้ไม่ได้สั่งให้คุณคิด ไม่ได้เร่งให้คุณตื่นตัว แต่เปิดพื้นที่ว่างให้สมองได้จัดระเบียบตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ ความผ่อนคลายจึงไม่ใช่การหยุดคิด แต่คือการลดเสียงรบกวนภายใน เพื่อให้ความคิดที่สำคัญกว่าค่อยๆ ลอยขึ้นมาเอง ข้อดีของโทนเสียงธรรมชาติคือ มันไม่แย่งความสนใจจากงานตรงหน้า เสียงดนตรีบางประเภทอาจดี แต่ก็มีโครงสร้าง มีจังหวะ มีอารมณ์ที่ดึงใจไปตามทำนอง แต่เสียงธรรมชาติไม่มีความตั้งใจจะเล่าเรื่อง มันเพียงเป็นอยู่เหมือนธรรมชาติจริง ๆ สมองจึงไม่ต้องตีความ ไม่ต้องคาดเดา ไม่ต้องตามให้ทัน ผลที่เกิดขึ้นคือระดับความเครียดลดลง ระบบประสาทค่อยๆ สงบ แต่ส่วนที่ใช้คิด วิเคราะห์ และจดจ่อ กลับทำงานได้ดีขึ้น ในทางกลับกันข้อเสียก็มี หากใช้เสียงที่ดังเกินไป ซ้ำซากเกินไป หรือไม่เหมาะกับนิสัยส่วนตัว บางคนอาจรู้สึกง่วง หรือปล่อยใจลอยจนหลุดจากงาน ดังนั้นเสียงธรรมชาติไม่ใช่ยาวิเศษที่เหมาะกับทุกคนทันที แต่เป็นเครื่องมือที่ต้องเลือกและปรับให้เข้ากับตัวเอง เหตุผลที่สิ่งนี้สำคัญเพราะชีวิตมนุษย์สมัยใหม่เต็มไปด้วยเสียงที่ไม่เป็นธรรมชาติ เสียงแจ้งเตือน เสียงเร่ง เสียงการแข่งขัน เสียงเปรียบเทียบ สมองของเราถูกกระตุ้นตลอดเวลาเหมือนฤดูสามที่ไม่เคยมีฝนตก ดินย่อมแตกระแหง ความคิดก็เช่นกัน หากไม่มีช่วงเวลาที่ได้เย็นลงอย่างแท้จริง ความสามารถในการโฟกัสระยะยาวจะค่อยๆสึกกร่อน เสียงธรรมชาติจึงเปรียบเหมือนฤดูฝนที่มาไม่แรง ไม่ฉับพลัน แต่ซึมลึกทำให้ผืนดินกลับมามีชีวิต และเมื่อดินดี เมล็ดพันธุ์อะไรก็เติบโตได้ง่ายขึ้น เคล็ดลับของการใช้โทนเสียงธรรมชาติให้ได้ผล ไม่ใช่การเปิดและหวังผลทันที แต่คือการให้เวลาเหมือนการเปลี่ยนฤดูกาล วันแรกที่คุณเปิดเสียงฝน สมองอาจยังวุ่นวายเหมือนปลายฤดูแล้ง แต่เมื่อเปิดซ้ำในเวลาเดิมทุกวัน สมองจะเริ่มเชื่อมโยงเสียงนั้นกับสภาวะที่ปลอดภัย นิ่งและพร้อมทำงาน ผ่านไปเป็นสัปดาห์ เสียงเดิมจะกลายเป็นสัญญาณให้สมองเข้าสู่โหมดโฟกัสโดยอัตโนมัติ เหมือนใบไม้ที่รู้ว่าควรผลิเมื่อฤดูเปลี่ยน ผลกระทบต่อความสำเร็จและความมั่งคั่งอาจดูไกล แต่จริง ๆ แล้วใกล้มาก คนที่คิดได้ชัด ตัดสินใจได้ดี และทำงานเชิงลึกได้ระยะยาวนานย่อมสร้างคุณค่าได้มากกว่า เสียงธรรมชาติไม่ได้ทำให้รวยในชั่วข้ามคืน แต่มันช่วยรักษาสภาพสมองให้พร้อมคิดสิ่งที่มีมูลค่าในระยะยาว เหมือนน้ำที่ค่อยๆ กัดเซาะหิน ไม่ใช่ด้วยแรง แต่ด้วยความสม่ำเสมอ หลายคนสงสัยว่ามันได้ผลจริงไหม หรือเป็นแค่ความรู้สึกดีชั่วคราว คำตอบคือมันไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นกระบวนการ เสียงคือ Input สมองคือกระบวนการ ความนิ่งและโฟกัสคือ Output หากคุณให้สมอง Input ที่อ่อนโยนต่อเนื่อง ผลลัพธ์ย่อมต่างจากการให้ Input ที่รุนแรงและกระจัดกระจาย ชีวิตประจำวันก็เช่นกัน เมื่อคุณทำงานในสภาพแวดล้อมที่สมองไม่ต้องป้องกันตัวเองตลอดเวลา พลังที่เคยใช้ต้านความเครียด จะถูกนำไปใช้สร้างสรรค์แทน
ลองนึกภาพตัวเองเป็นตัวละครที่ยืนอยู่กลางทางแยก งานกองอยู่ตรงหน้า ความคิดวุ่นวายเหมือนลมพายุ คุณมีสองทาง ทางหนึ่งคือฝืนเดินต่อท่ามกลางเสียงอึกทึก อีกทางคือหยุด ยืนฟังเสียงน้ำไหลข้างทางเพียงครู่เดียว เรื่องราวดูเหมือนกำลังจะจบลงตรงที่คุณเลือกทางใดทางหนึ่ง แต่ภาพกลับหยุดนิ่งตรงจังหวะนั้น คำถามไม่ใช่ว่าทางไหนถูก แต่คือถ้าเป็นคุณในตอนนี้ คุณจะให้สมองตัวเองพักหายใจสักครั้งไหม ก่อนจะก้าวต่อไป โทนเสียงธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณแทนคุณ แต่มันสร้างพื้นที่เงียบพอที่คุณจะได้ยินเสียงการตัดสินใจของตัวเองชัดขึ้น และบางครั้งแค่นั้นก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนทิศทางทั้งชีวิตได้แล้ว หลายคนเชื่อว่าถ้าอยากอ่านหนังสือให้จำได้มากขึ้น ต้องอ่านเงียบๆ ต้องปิดทุกเสียง ต้องใช้ความพยายามสุดกำลัง แต่ความจริงที่แทบไม่มีใครบอกคุณคือ สมองของมนุษย์ไม่เคยชอบความว่างเปล่าเลย ความเงียบที่สมบูรณ์แบบมักเปิดพื้นที่ให้ความคิดฟุ้งซ่านแทรกเข้ามาอย่างเงียบเช่นกัน เสียงที่เหมาะสมจึงไม่ใช่ศัตรูของการเรียนรู้ แต่เป็นเหมือนมือที่คอยประคองสมองไม่ให้ล้มไปในความคิดอื่น เพลงสำหรับอ่านหนังสือให้จำได้มากขึ้น ไม่ใช่เพลงที่ทำให้ตื่นเต้น ไม่ใช่เพลงที่มีเนื้อร้องให้สมองแปลความ แต่เป็นเสียงที่ทำหน้าที่เหมือนฉากหลังของชีวิต เป็นพื้นผิวที่ทำให้สมองยึดเกาะ และเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ในช่วงหนึ่งของชีวิต หลายคนเคยผ่านคืนที่อ่านหนังสือทั้งคืนแต่เช้าแล้วจำอะไรไม่ได้เลย คุณอาจโทษตัวเองว่าไม่เก่ง ไม่ฉลาด หรือไม่มีวินัยพอ คุณอาจเชื่อว่าคนอื่นจำเก่ง เพราะเขาเกิดมาพร้อมความสามารถ แต่ความจริงที่เจ็บกว่านั้นคือ คุณพยายามผิดวิธี คุณใช้พลังทั้งหมดไปกับการฝืนสมอง ทั้งที่สมองต้องการสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและสม่ำเสมอ เพื่อจะเปิดประตูให้ความจำระยะยาวทำงาน เพลงที่เหมาะสมทำหน้าที่นั้น มันลดแรงเสียดทานในสมองทำให้การอ่านไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นการไหลไปพร้อมจังหวะบางอย่างที่มองไม่เห็น ข้อดีของเพลงลักษณะนี้คือ มันช่วยให้สมองเข้าสู่สภาวะโฟกัสโดยไม่รู้ตัว ความคิดที่เคยกระโดดไปมาเริ่มช้าลง หัวใจเต้นสม่ำเสมอ ลมหายใจลึกขึ้น และเมื่อร่างกายสงบ สมองจะเปิดพื้นที่ให้ข้อมูลใหม่เข้าไปเชื่อมกับความรู้เดิมได้ง่ายขึ้น คุณอาจไม่รู้สึกว่าตัวเองจำได้ทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มสังเกตว่า คุณเรียกข้อมูลออกมาได้ง่ายขึ้น เหมือนมันไม่เคยหายไปไหนเลย แต่เพลงแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นเวทมนต์ ข้อเสียคือถ้าเลือกผิด มันจะกลายเป็นตัวรบกวนทันที เพลงที่มีจังหวะเปลี่ยนแรงเกินไป หรือมีทำนองที่ดึงอารมณ์มากเกิน จะดึงสมองออกจากเนื้อหาแทนที่จะพาเข้าไป และอีกข้อเสียคือ บางคนใช้เพลงเป็นข้ออ้าง เปิดเพลงแต่ไม่อ่านจริง สมองจดจำบรรยากาศแต่ไม่จดจำเนื้อหา ดังนั้นเพลงจึงเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่คำตอบทั้งหมด สิ่งที่ทำให้มันสำคัญคือ การเรียนรู้ไม่ได้แข่งขันกันที่ความขยัน แต่แข่งขันกันที่การจัดสภาพแวดล้อม คนที่ดูเหมือนอ่านน้อยแต่จำได้มาก ไม่ได้เก่งกว่าเสมอไป เขาแค่เข้าใจว่าสมองทำงานอย่างไร เพลงที่เหมาะสมช่วยลดแรงเสียดทานในสมอง เมื่อสมองไม่ต้องคอยรับมือกับเสียงรบกวน หรือความเงียบที่กดดัน มันจะมีพลังเหลือสำหรับการเข้าใจและเชื่อมโยงข้อมูล เคล็ดลับไม่ใช่การหาเพลงที่ดีที่สุด แต่คือการหาเพลงที่ไม่แย่งความสนใจของคุณ เพลงแนวไม่มีเนื้อร้อง จังหวะคงที่ เสียงไม่ดังเกินไป และควรฟังซ้ำชุดเดิมในช่วงอ่านหนังสือ เพื่อให้สมองสร้างเงื่อนไขว่า เมื่อเสียงนี้ดังขึ้น นี่คือเวลาของการโฟกัส เมื่อทำซ้ำบ่อยพอ แค่เปิดเพลง สมองจะเข้าสู่โหมดอ่านโดยอัตโนมัติ
ผลที่ตามมาอาจดูเล็กในวันแรก แต่ในระยะยาวมันส่งผลต่อความสำเร็จและความมั่งคั่งอย่างไม่น่าเชื่อ คนที่เรียนรู้ได้เร็วขึ้น เข้าใจได้ลึกขึ้น และจำได้แม่นขึ้น มีโอกาสตัดสินใจได้ดีกว่า โอกาสเหล่านั้นสะสมเป็นความได้เปรียบในชีวิตการทำงาน การลงทุน และการพัฒนาตัวเอง ความร่ำรวยไม่ใช่ผลจากโชค แต่เป็นผลจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่ทำซ้ำถูกทาง หลายคนตั้งคำถามว่า สิ่งนี้ทำให้สำเร็จจริงหรือไม่ คำตอบคือ มันไม่ทำให้คุณสำเร็จในทันที แต่มันทำให้คุณไม่หลงทาง ถ้าความล้มเหลวคือการอ่านแล้วไม่จำ การเปลี่ยนวิธีอ่านคือการเปลี่ยนชะตา และนี่คือกับดักทางความคิดที่หลายคนติดอยู่ พวกเขาเชื่อว่าตัวเองไม่เหมาะกับการเรียนรู้ ทั้งที่จริงแล้วแค่ยังไม่เคยเจอสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับสมองของตัวเอง ลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่เคยสอบตก เคยอ่านหนังสือจนร้องไห้ เคยคิดว่าตัวเองโง่เกินไป วันหนึ่ง เขาลองเปลี่ยนแค่อย่างเดียว เปิดเพลงเบาๆที่ไม่เคยคิดว่ามันจะช่วยอะไรได้ วันแรกไม่เห็นผล วันที่สองยังไม่มั่นใจ แต่สัปดาห์ที่สามเขาเริ่มรู้สึกว่าการอ่านไม่เหนื่อยเหมือนเดิม เดือนถัดมาเขาเริ่มเข้าใจเนื้อหาที่เคยกลัว และวันที่เขาผ่านสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นกำแพง เขาเพิ่งเข้าใจว่าความล้มเหลวก่อนหน้านั้นไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือสัญญาณว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนวิธี เพลงสำหรับอ่านหนังสือไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณเพราะเสียงของมัน แต่มันเปลี่ยนชีวิตคุณ เพราะมันเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับการเรียนรู้ จากศัตรูเป็นมิตร จากการฝืนเป็นการไหล และจากความกลัวเป็นความคุ้นเคย เมื่อการเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องทรมาน คุณจะไม่ต้องบังคับตัวเองให้พัฒนา คุณจะทำมันเองโดยไม่รู้ตัว นี่คือโอกาสของคุณ โอกาสที่จะหยุดโทษตัวเอง และเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่า เราเคยให้สมองของเราสภาพแวดล้อมที่มันต้องการจริงหรือยัง ถ้าคุณปล่อยผ่าน คุณจะยังอ่านเหมือนเดิม เหนื่อยเหมือนเดิม และสงสัยตัวเองเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนเพียงเสียงเดียวในวันนี้ สิ่งที่เปลี่ยนตามมาอาจไม่ใช่แค่ความจำ แต่เป็นทิศทางทั้งชีวิต ดนตรีที่ช่วยลดความฟุ้งซ่านระหว่างทำงาน ไม่ได้หมายถึงเพลงที่ไพเราะที่สุด หรือเพลงที่กำลังฮิตที่สุด แต่คือเสียงที่ทำหน้าที่เหมือนฉากหลังของจิตใจ เป็นพื้นที่ว่างที่คอยพยุงสมาธิไม่ให้ล้มลงกลางทาง เสียงเหล่านี้อาจเป็นดนตรีบรรเลงเรียบง่าย จังหวะคงที่ เสียงธรรมชาติที่ถูกจัดวางอย่างตั้งใจ หรือเสียงดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เบาๆ ที่ไม่มีเนื้อร้องเข้ามาแย่งความสนใจ หน้าที่ของมันไม่ใช่ทำให้เราตื่นเต้น แต่ทำให้ความคิดที่กระจัดกระจายค่อยๆ นั่งลง เหมือนห้องที่เคยรก แล้วมีใครสักคนช่วยปิดประตู ลดเสียงรบกวนจากภายนอก ให้เราได้ยินเสียงของงานตรงหน้าอย่างชัดขึ้น ในบริบทของที่ทำงาน โดยเฉพาะในยุคที่โต๊ะทำงานไม่ได้อยู่ในห้องเงียบอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยการแจ้งเตือน เสียงแชท เสียงประชุมออนไลน์ และความคาดหวังที่มองไม่เห็น ดนตรีกลายเป็นเหมือนกำแพงบางๆ ที่เราสร้างขึ้นเอง มันไม่ได้กันโลกออกไปทั้งหมด แต่ช่วยกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนจะถึงใจ เมื่อเสียงรอบตัวค่อยๆ ถูกกลืนด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ สมองจะเริ่มเข้าสู่โหมดทำงานลึก ความฟุ้งซ่านที่เคยโผล่มาทุกไม่กี่นาที ค่อยๆ ห่างออกไปเหมือนคลื่นที่ซัดฝั่งแล้วถอยกลับ ข้อดีของดนตรีลักษณะนี้คือ มันช่วยลดภาระทางจิตใจที่เกิดจากการต้องควบคุมความสนใจตลอดเวลา แทนที่เราจะต้องคอยดึงตัวเองกลับมาที่งานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดนตรีจะทำหน้าที่เป็นตัวช่วยคงจังหวะ ทำให้สมองรู้สึกว่าทุกอย่างยังอยู่ภายใต้การควบคุม แต่ในอีกด้านหนึ่ง ข้อเสียก็มีเช่นกัน หากเลือกดนตรีไม่เหมาะสม เสียงที่ควรช่วยกลับกลายเป็นสิ่งรบกวน เพลงที่มีอารมณ์แรงเกินไปอาจพาอารมณ์เราออกนอกเส้นทาง หรือเพลงที่คุ้นเคยเกินไป อาจดึงความทรงจำเก่าๆขึ้นมา จนงานตรงหน้าถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความสำคัญของดนตรีที่ช่วยลดความฟุ้งซ่านจึงไม่ได้อยู่ที่ตัวเสียงเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความเข้าใจตัวเอง เราทำงานในสภาพแวดล้อมแบบไหน งานนั้นต้องใช้ความคิดเชิงลึก หรือแค่การทำซ้ำๆ เรากำลังเหนื่อย เครียด หรือว่างเปล่า คำตอบเหล่านี้คือบริบทที่กำหนดว่าเสียงแบบใดจะช่วยเราได้จริง ในสำนักงานที่เต็มไปด้วยการพูดคุย ดนตรีอาจเป็นเครื่องมือปกป้องสมาธิ แต่ในบ้านที่เงียบเกินไป ดนตรีอาจทำหน้าที่เติมพลังไม่ให้ใจลอย ในมิติของชีวิตประจำวัน ดนตรีที่ช่วยโฟกัสมีผลมากกว่าที่คิด เมื่อสมาธิดีขึ้น งานเสร็จเร็วขึ้น ความผิดพลาดลดลง ความเครียดสะสมก็น้อยลง สิ่งเล็กๆ เหล่านี้เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ จะส่งผลต่อความสำเร็จในระยะยาว คนที่ทำงานได้อย่างมีคุณภาพสม่ำเสมอ ย่อมมีโอกาสได้รับความไว้วางใจมากขึ้น โอกาสที่ดีขึ้น และในที่สุดอาจสะท้อนออกมาในรูปของรายได้หรือความมั่นคงที่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่เพราะดนตรีทำให้รวยโดยตรง แต่เพราะมันช่วยสร้างสภาวะที่เอื้อต่อการเติบโต ภาพยนตร์หลายเรื่องเคยสะท้อนแนวคิดนี้ ผ่านฉากที่ตัวละครต้องเผชิญกับความสับสน หนึ่งในฉากที่คนจดจำได้ คือช่วงเวลาที่ตัวละครนั่งทำงานหรือคิดแผนสำคัญ ท่ามกลางความวุ่นวายรอบตัว แต่เมื่อเสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้น โลกภายนอกค่อยๆเลือนหาย เหลือแต่จังหวะของลมหายใจและการตัดสินใจ ฉากเหล่านี้ไม่ได้บอกตรงๆว่าดนตรีคือคำตอบ แต่แสดงให้เห็นว่าการจัดการสภาพแวดล้อมภายในใจสำคัญเพียงใด ในสังคมออนไลน์ที่ทุกอย่างเร็วและดัง การเลือกดนตรีมาฟังระหว่างทำงาน จึงเป็นการตัดสินใจเชิงบริบท มันคือการยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมเสียงรบกวนภายนอกได้ แต่เราสามารถเลือกเสียงที่อยู่กับเราได้นานที่สุด เมื่อเราทำเช่นนี้ซ้ำๆ สมองจะรู้ว่าเวลาใดคือเวลาทำงานจริง ความฟุ้งซ่านจะถูกจำกัดอยู่ในกรอบที่แคบลง ท้ายที่สุด ดนตรีที่ช่วยลดความฟุ้งซ่านไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่เป็นเครื่องมือหนึ่งในระบบชีวิต หากใช้ถูกที่ถูกเวลา มันจะกลายเป็นพันธมิตรที่เงียบแต่ทรงพลัง ช่วยให้แต่ละวันเดินหน้าอย่างมั่นคงขึ้น งานที่เคยหนักอาจเบาลง ไม่ใช่เพราะงานเปลี่ยน แต่เพราะใจเราเปลี่ยน และเมื่อใจนิ่งพอ การเปลี่ยนแปลงอื่นๆ ก็จะตามมาอย่างเงียบสงัด แต่ชัดเจน สุดท้าย หากคุณชอบคลิปเรื่องราวเทคนิควิธีการสร้างความมั่งคั่งที่เริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ ในตัวคุณ และเรียนรู้จากความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเพื่อรับพลังงานดีๆ รับรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ในหัวใจ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น ด้วยโฟกัสแบบง่ายๆ และใช้เวลาไม่มาก เปิดฟังแล้วสมองติดโหมดอัจฉริยะ ดนตรีลับที่คนโฟกัสเก่งใช้ อ่านเร็ว คิดลึก ทำงานไหลไม่สะดุด รวมทั้งปลดล็อกศักยภาพชีวิตของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคิดใหญ่พวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และเคล็ดลับจิตวิทยาอันลึกซึ้ง แนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนทัศนคติไปสู่ความมั่งคั่งในทุกๆ ด้านของชีวิต อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อเสิร์ฟให้ทุกท่านได้รับฟังกันในทุกวัน ขอทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราไว้นะครับ และขอให้ผู้ฟังจงโชคดี สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ